สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเห็ดที่พากันเก็บมาได้พ่อแม่พี่น้อง เก็บเข้ามาบ้าน ก็เลยเอามาออกมาวางโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นโพดโพบักโม่บักแตงจะแม่นมีตั้งแต่ดอกงามๆอวบๆพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ แจกหมู่ไปแล้วเด้อจ้าเด้ออันไปแวะอันอยู่ ที่ทำงานนั่นสามีน้องแพทเพิ่น แจกหมู่ผัวเพิ่นไปจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่พุ่น แจกเพิ่นไปแล้วทั้งทั้งน้องแพทก็เต็มอยู่ทั้งจอยก็เต็มอยู่ อันนี้หลังจากที่เหลือแจกไปแล้วเด้อนี่ มื้ออื่นนี่ก็จะไปฝากแม่ลูกอ่อน แล้วก็ไปฝากหมู่ที่ทำงานจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ยเบิ่งเห็ดเนี่ยนี่ มาเอาเด้อมาเอาเด้อผู้ใดอยาก เอาไปแกง เห็ดนะจะแม่น บ่อึดบ่อยากหลายเบิ่ง ให้เบิ่งไกลๆ โอ้หน้ากงจอยคือลอยลายแต่เดี๋ยวเสร็จไหมกัน พุ่นน่ะ มาเบิ่งเอา เห็ดแต่ละดอกนี่พุ่น เลือกแต่ดอกงามๆไปเพิ่นเขาเจ้าคือกันพ่อแม่พี่น้องเหลืออยู่นี่ก็มีแต่งามๆเบิ่ง ในถุงพุ่นน่ะ ในถุงนั่นประมาณสัก เท่าใดแล้ว เกือบสามสิบโลเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ในกระตานั่นก็คือกันนี่ในกระตานั่นก็หลายคือกันนั่น หลายคักคือกันในกระตานั่น ในถุงนี่ก็หลายคักคือกันนี่ โอ้ยจะแม่นโพดโพหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บเข้ามาสะสมรวมไว้ ตั้งแต่ที่แจกเขาเจ้าก็แจกไปไปแจกหมู่ที่ทำงานก็ไปแจกหลายแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มึงเนี่ยนี่โพดหลาย จะแม่นโพดโพบักโม่บักแตง สุดยอดของความสวยของเห็ดเลยพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ยจะแม่นบ่เกิดจังซี่อยู่เมืองไทยนี่เนาะจะแม่นบ่เกิดนี่เนาะ โพดโพหลายมึงเนี่ย สอนเห็ด ในถุงนี่ก็มีแต่ดอกงามๆ เต็มอยู่พุ่น อันนี้ใส่ถุงไว้ใส่ไปแจกหมู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเอาใส่ถุงไว้คือกันจักหน่อยนี่ อันนี้วางอยู่พื้นก็สิเป็น ใส่ถุงคือกันพ่อแม่พี่น้อง สะอ่อนจ้ะเบิดคำสิเว้า งามคักงามแน่ งามอีหลีงามกระดอกกระเดียพุ่นน่ะ คันเพิ่นได้ออกแฮงย้านตั้งแต่บ่ได้เก็บเห็ดอยู่จ้ะ คันเพิ่นได้ออกนี่สุดยอดอีหลี เลิศเลอ perfect อลังการงานสร้าง แต่ละดอกนี่เต็มกำมือเลยนี่ มึงดอกนี่ งามคักงามแน่ อ่อนขนาด สุดยอดอีหลี บ่มีฮอดเวลาสิตัดขาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ดึกแล้วจักหน่อยจอยก็สิไปนอนแล้ว มื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดงาน เลิกงานมาก็สิไปเข้าป่าอีกคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หลายคักหลายแน่ หลายอีหลี ให้เบิ่งสะใจไปเลยจ้ะ โพดโพบักโม่บักแตง เลิศเลออลังการงานสร้าง โพดแล้วโพดแล้ว บัดสิได้เก็บว่าซั่น เห็ดเกิดเต็มป่าพ่อแม่พี่น้องจ้าบ่มีปัญญาเอาเอเอาเห็ดออกมา ซึ่งมันก็ค่ำแล้วเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสื้อสิเลิกงานก็บ่ายสองโมงครึ่ง บ่ายสองโมงครึ่ง เสื้อสิอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้า เสื้อสิไปฮอดป่าขับรถไปป่าก็อีกชั่วโมงหนึ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นว่าง่ายๆไกลๆเด้อ เสื้อสิไปฮอดป่าก็พู้นละสี่โมงแลง สี่โมงแลงเนาะ สี่โมงแลง ซั่วสิเข้าป่าไปหาเลาะเก็บเห็ดเก็บหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากให้เบิ่งจ้ะอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ ชมเห็ดสวยๆงามๆที่ เออจอยกับน้องแพทไปเก็บมาเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องนำน้องแพทก็มีแต่ดอกงามๆคือกัน เมียเว้าเสียงอ่อยๆพ่อแม่พี่น้องจ้ามันดึกแล้วจะสิไปเข้าไปนอนจักหน่อยนี่ล่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคักๆให้อิ่ม ให้เต็มตาไปเลยเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดอีหลีเบิดคำสิเว้า กลับมาบ้านมาฮอดบ้านก็สามทุ่ม สามทุ่ม สามทุ่มกว่า สามทุ่มครึ่งก็เข้าไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้า สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้เสียคลิปสั้นๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมเห็ดที่เก็บมาเด้อจ้าเด้อ บ่ได้ให้เบิ่งยาวดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า จะสิฟ้าวไปนอนแล้ว ดึกคักแล้วจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อที่ตอบคอมเมนต์ช้าพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ว่าก็สิไปไล่ตอบให้หมดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ใจเย็นๆนะจ้าเด้อ พุ่นน่ะสุดยอดอีหลีของเห็ด ในถุงนี่มีตั้งแต่ดอกงามๆในถุงนี่ ตุปุติปิอยู่ ดอกงามคักงามแน่จ้ะ บ่แม่นงาม แบบอันนี้เด้นี่ เบิ่งแน่นี่ พุ่น สุดยอดอีหลี คลิปเอ่อคลิปนี้เฮ็ดคลิปสั้นๆเนาะจ้ะเนาะ พอได้หอมปากหอมคอจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดท้ายนี้จอยก็ขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้ะเด้อ ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะแล้วก็น้องแพทมาดามเห็ดมัสลูมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สองคนพี่น้องปลื้มใจหลายที่ได้นำเสนอความงาม พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าเก็บเห็ดแบบฟินๆนะจ๊ะเนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้สะออนได้ชื่นชมนำกัน ที่จริงแล้วก็อยากให้พวกเจ้าเนี่ยได้กินน้ำคักแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง กันอยู่ไกลนะสิหอบเข้าป่าเฮ็ดสุคนเลย ขึ้นเต็มรถ หอบไปนำกันเป็นขบวนเป็น ปานเป็นเฮ็ดผ้าป่าหลุดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปเก็บเห็ดนำกันหลายๆคนก็สิแตกสวดๆสวดๆสวดๆอยู่กันยังวะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะจ้ะเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ทุกคนร่ำรวยจะคิดหลายสู้ๆไปนำกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะช่วงนี้โควิดเนาะจ้ะเนาะสู้ๆเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ทุกอย่างกะ ก็ขอภาวนาให้ทุกอย่างนั้น ให้ให้ให้ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติประจำวันเร็วๆเนาะจ้ะเนาะขอให้โรคโควิดนี่มันหายสาบสูญไปจากโลกนี้เร็วๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พู้นนะ ที่จริงในถุงนั่นก็อยากเอาออกมาให้เบิ่งอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง ต้องมาลื้อออกลื้อเข้าอีกจ้ะมันดึกแล้ว น้องจอยสิไปนอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้นนะสุดยอดอีหลีเบิ่งคักๆเบิ่งให้เต็มๆตาเนาะจ้ะเนาะ พู้นนะอู้ยเลิศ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  ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ